เอ๊ะมาแล้วมาแล้วสวัสดีคนที่หลงมาดูแล้วผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมอ่ะ Warframe ป่าเข้าเกมกันเลยดีกว่า วันนี้เรามี Prime Resurgence เนาะ สักครู่นะ ไปดู Prime Resurgence กัน เหมือนเดิมนะฮะ อ่า Prime Resurgence จะอยู่กับ เอ็น พี ซี ชื่อ อ่า ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาต วาเซียใช่ปะให้บอทมันอ่านนะ
Varzia.
เออ วาเซียใช่ปะวาเซียแหละ เออ มันจะอยู่ใน market เราเลย ก็คือเข้ามาในนี้ได้เลยครับ หรือไม่ก็ไปที่ไอ้นี่ก็ได้ อะไรนะ อ่า มารูบาซ่า เออ รีเลย์มารูบาซ่าเนาะ ไปได้สองที่นะฮะ Resurgence รอบนี้ก็จะมี อ่า Octavia Prime กับ อ่า Nasha Prime นะ Octavia Prime ก็จะมีของประมาณนี้ อ่า Octavia Prime ก็จะมีตัวมันเอง แล้วก็มีเทนโนราปืนเทนโนรา แล้วก็อะไรเนี่ย แพนแพนโดโรเหรอแพนเดโลแพนเดโลเออปืนพกกับปืนหลักเนาะ อืมประมาณนี้ ออกเตเวียก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็ไปนาชา นาชาก็มาพร้อมกับไอ้กวนดอลใช่ปะ เออกวนดอลพาม กับปืนพก อ่า เซกิตเซกิตเหรอใช่ไหมซากิตเซเซติเซติเออปืนยิงพิษอะ ประมาณนี้ แล้วก็ของนาชาก็จะมีเป็นไอ้นี่ด้วยอะไรนะ Ephemera อ่ะ Ephemera อันนี้ อันนี้ผมใส่ของอ่าสีของเมซ่าเองเนาะ สีสีของผมอ่ะมันก็เลยเป็นสีประมาณนี้ ถ้าสีปกติมันก็จะเป็นแบบไฟๆหน่อยเนาะอีกอันก็จะเป็นเกราะเกราะของ นาชา เนชานาชาเนี่ยบางคนอ่านนาจาด้วยซ้ำ เกราะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ใช้อ่าลิกออาญาแรกได้เนาะ เนี่ยเกราะประมาณนี้ ใช้สองลิกออาญาแรกเกาะได้ทั้งอันเลยนะ ไอเกราะแบบนี้อ่ะเนี่ยทั้งอันเลยแบบนี้ แล้วก็จะมีอันนี้ Ephemera ของนาชาเนาะเมื่อกี้ ส่วนของออกเตเวียของออกเตเวียจะมีอันนี้เกราะเหมือนกันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็สองลีกอเหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงของออกเตเวียจะเป็นอ่าผ้าคลุม นี่ก็ใช้สองลีกออาญาเหมือนกันครับ แต่ปกติก็จะมีอ่าตัวละสองชิ้นใช่ป่ะแต่ของออกเตเวียจะพิเศษหน่อยก็จะมีไอ้นี่มาด้วยไอ้ชาวซิ่นของออกเตเวียครับ ก็ซื้อไปแล้วก็ดีดได้เนาะมันก็จะเป็นเสียงของอันเนี้ยแหละแต่ผมไม่แน่ใจว่าเสียงประมาณไหนเราไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะ ประมาณนี้ฮะ อาวุธ สี่ ชิ้นกับอ่า Prime สองตัวเนาะ อ่าถ้าถ้าจ่ายด้วยลีกออาญาก็ Prime ตัวละ สาม แล้วก็เกราะอีก สอง สอง เนาะตัวนี้ตัวหนึ่งหรือไม่ก็ซื้อแบบเป็นแพ็คก็ได้แต่ถ้าซื้อเป็นแพ็คก็จะได้ไอ้นี่ด้วยอะไรนะกิฟอ่ากิฟของนาชาสองแบบ กับเอนโดอีก หนึ่งพันได้หนึ่งหมื่น เหมือนกันออกเตเวียก็เหมือนกัน นะฮะ กับอีกอันนึงก็คือเป็น สิบลีกออาญาก็คือได้ได้ทั้งหมดนี้เลยอ่ะได้ทั้งหมดนี้เลย ทั้งออกเตเวียทั้งนาชาแล้วก็เกราะ อีฟิเมล่าแล้วก็เอนโดด้วยอ๋อเอนโดได้ห้าหมื่นด้วย นั่นแหละทั้งหมดเลยเนาะ ชาวซินก็ติดมาด้วยฮะ อืม ประมาณนี้ อันนั้นคือของเสียตังค์เนาะ อ่าแล้วมันจะมีอีกหนึ่งวิธีหนึ่งก็คือเป็นของฟรีก็คือเป็นอ่าอาญานะ เอาอาญาอาญาที่เรา ฟาร์มจากพวกไอเนี่ยครับ อ่า bounty อ่า bounty เดมอส bounty ทั่วไปครับ ถ้ามัน drop มาหรือว่าถ้าคุณไปแลก quest ต่างๆ ก็สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้ ก็คือจะเป็นกระหล่ำเก่านั่นแหละ แล้วก็แลกมาเปิดเนาะ ก็พวกของที่มันเป็นไอ้นี่ก็อยู่นี่หมดเลยนะ ไอ อ่า Prime สี่ชิ้นกับไอตัวที่เพิ่งรีมาเนาะอยู่ในนี้หมดเลย ก็สามารถเอาอาญามาแลกได้ ประมาณนี้ แล้วก็อ่า limited ของฟอร์สกับแม็กก็ยังอยู่นะเขายังอยู่พร้อมกับเฮอร์รูมของเขานะฮะ เราสามารถมาสอยได้เหมือนกัน limited ยังอยู่หมดเลยนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับอ่า Prime Resurgence รอบนี้นะ ขึ้นไว้จัดสวัสดีคุณไนท์